สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable ดอท โค เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาในเรื่องของเครื่องหนังนะครับ แล้วก็เป็นทั้งกระเป๋าแล้วก็รองเท้าแหละ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพอดีได้รับคำถามจากทางลูกเพจนะฮะ เขาถามว่าอยากเริ่มต้นที่จะดูแลรองเท้าเนี่ย แต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่อยากซื้ออุปกรณ์เยอะเลย เอ่อ เขาควรจะเริ่มต้นยังไง ซึ่งเป็นคำถามที่โอเคผมเข้าใจเลยนะว่าเอ่ออุปกรณ์ดูแลรองเท้าเนี่ย อย่างผมเนี่ยเป็นโรคอุปกรณ์งอกนะครับ มีอยู่ประมาณแบบ สี่สิบห้าสิบ ชิ้นไปแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นงานอดิเรกนะครับ ซึ่งผมก็จะมีเยอะหลายอย่าง แต่ว่าสำหรับคนที่เขาเพิ่งเริ่มเล่น หรือว่าเริ่มหันมาดูแลนะ ก็คิดว่าอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีเยอะขนาดนั้นก็ได้ โอเค เริ่มต้นผมอยากจะมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าอย่างเวลาเราใช้กระเป๋าเนี่ย คือกระเป๋ามันจะเป็นหนังนะครับ ซึ่งรองเท้าก็เป็นหนังเหมือนกัน จริงๆแล้วหนังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับ มันก็คือหนัง มันเป็นวัสดุเดียวกัน แล้วก็ใช้อุปกรณ์ในการดูแลที่เหมือนกัน เพียงแต่ว่า เอ่อ มันจะต่างกันที่พื้นที่นะ ก็คือหนังเนี่ยมันจะต้องพื้นที่เยอะแบบนี้ต้องใช้ครีมเยอะ เนาะ แล้วก็ เอ่อ ผิวสัมผัสของมัน แล้วก็การใช้งาน อย่างเช่นกระเป๋าเนี่ย เอ่อ เราอ่ะอาจจะไม่จำเป็นจะต้องลงแว็กซ์นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่มันอะเสียดสีกับตัวเรา หรือว่าอาจจะทำให้มันไปเปื้อนเสื้อผ้า หรือว่าเปื้อนอะไรได้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะแนะนำว่าผมอะใช้ครีมสีกับกระเป๋า แต่ว่าใช้น้อยมากๆ คือใช้ให้กระเป๋าดูสวย แต่ก็ต้องระมัดระวังว่าถ้าใช้เยอะไปอาจจะเปื้อนเราได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยก็เราควรจะต้องมีตัวบำรุงสักตัวหนึ่ง แต่ว่าจะสีอะไรแล้วแต่เราเลือกนะครับ โอเค เริ่มต้นเลยนะ เวลาเราอยากจะเริ่มต้นเนี่ยผมจะแนะนำของสองชิ้น ซึ่งก็คือเป็นตัวครีมบำรุงหนังและแปรงขนม้า คุณมีแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว แล้วผ้าที่ใช้ในการเช็ดในการทำความสะอาดอะไรเงี้ย คุณไปเอาผ้าเก่าๆมาตัดนะฮะ ซึ่งมันสามารถใช้ได้เหมือนกัน คือผ้านุ่มๆ แล้วก็มัน มันสามารถที่จะทำความสะอาดได้ แล้วก็บางครั้งเรามาวนน้ำได้ด้วยนะครับ ทีนี้ ตัวหนังเนี่ยก็คืออย่างเช่นผมจะเอาหนังฟอกฝานมาให้ดูในวันนี้เนี่ย เวลาเรามีผลิตภัณฑ์แปรงขนม้าเนี่ย มันสามารถที่จะใช้ในการทำความสะอาดแบบพื้นฐานได้เลยนะครับ อย่างแบบลักษณะแบบนี้ คือ รองเท้าหรือกระเป๋าเนี่ย เวลาเราขัดด้วยแปรงขนม้าเนี่ย มันจะทำให้มันมีการปรับพวกเกรนต่างๆที่อยู่ด้านในนะฮะ อย่างตรงนี้ เนาะ มันจะเป็นปื้นๆ คืออันเนี้ยผมแบบไปกระแทกไปอะไรมา มันเลยเป็น เป็นรอยนะ เราก็ต้องปัดด้วยแปรงขนม้าสักหน่อยนะครับ ทีนี้ เอ่อ ตัวกระเป๋าตัวนี้เนี่ย คือถ้าเกิดว่าผมใช้ นิ้วเนี่ย กระจายครีมนะ ผมเลือกจะใช้ครีมที่มันมีสีน้ำตาลอ่อน แต่ถ้าเกิดว่าผมใช้นิ้วในการกระจายครีม หรือว่าทาลงไปโดยตรงเนี่ย แน่นอนว่ามันอาจจะซึมไปเยอะ แต่ว่าก็จะมีเม็ดสีอยู่เยอะ ผมก็จะเลือกใช้ผ้านั่นเองนะ ทีเนี้ยเราก็เอาผ้านะครับ หยิบมานะครับหนึ่งแล้วก็ทีนี้เราก็พันนิ้วนะครับ ใช้ผ้าสะอาดพันนิ้วอย่างผมเนี่ยไปเอาผ้าสีน้ำตาลมานะครับ แล้วผมก็เอาตรงจุดเนี้ยที่เราพันเนี่ยแตะครีมเบาๆลงไปนะครับ ตรงนี้แล้วก็เช็ดทำความสะอาดลงไปตรงๆแบบนี้เลยนะทีนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือผมอ่ะจะจริงๆถ้าผมมีเวลานะผมจะค่อยๆทำไล่ไปเลยคือเช็ดเบาๆเช็ดให้ทั่วทั้งหนังทั้งทั้งแผ่นตรงเนี้ยพอหนังมันทำทั่วปุ๊บนะครับ มันก็จะทำให้แบบพวกส่วนของครีมเนี่ยมันซึมเข้าไปถ้าเราลูดดูนะ ตรงนี้มันจะมีเสียงฟึดๆใช่ไหมแต่ตรงนี้มันจะเอียดๆหน่อยเป็นเพราะว่าตัวครีมบำรุงเนี่ยมันซึมเข้าไปข้างในนะครับทีนี้ อ่าผมจะทำให้ดูอีกนิดนึงเป็นตัวอย่างนะครับดูว่า มันควรจะต้องลงครีมบำรุงประมาณไหน คือจริงๆแล้วอะครับ ตัวที่เราบำรุงหนังกันน่ะคือพวกครีมพวกเนี้ย มีความสำคัญมากกว่าแว็กซ์อีกนะครับคือจริงๆช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนจะเข้าใจกันว่าเฮ้ยเวลาเราอยากจะบำรุงหนังอยากจะขัดรองเท้าดูแลรองเท้าให้เดินเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ซื้อแว็กกระปุกมาซึ่งแว็กกระปุกพวกนั้นเนี่ยจริงๆผมจะบอกว่ามันมันไม่ได้มีความ ความจำเพาะเจาะจงในเรื่องของการขัดเพื่อให้เพื่อบำรุงมันเลยนะคือมันเป็นสำหรับการเคลือบผิวให้ดูเงา คือมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แว็กซ์ในการทาหนังเนี่ยมันเหมือนกับเวลา ผู้หญิงนะฮะแต่งหน้าแล้ว เอ่อสมมติว่าโอเคพอเราแต่งหน้าปุ๊บเราออกไปทำงานไปเผชิญโลกกว้างสักพัก ตัวเมคอัพหลุดนะหน้าเริ่มซีดแทนที่เราเนี่ยจะเหมือนกับ เหมือนแต่งหน้าเพิ่มอ่ะเราควรจะต้องบำรุงด้วยสกินแคร์ก่อนจริงไหมเพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานที่ดีมาจากสกินแคร์ถ้าสกินแคร์บำรุงถึงเนี่ยเราก็จะสวยจากภายในหนังก็เป็นแบบนั้นคือตัวที่เป็นสกินแคร์คือครีมและแว็กซ์เนี่ยก็คือเมคอัพหรือว่า ตัวแต่งหน้านั่นเองอ่าทีนี้ เนี่ยฮะด้านซ้ายเนี่ยมันจะเงาเงาแต่ว่ามันจะดูแห้งๆนะส่วนด้านขวาเนี่ยมันจะมีครีม อาจจะต้องรอให้เขาแบบว่าค่อยๆแห้งนิดนึงแต่พอดีผมมีเวลาไม่เยอะผมก็จะปัดด้วยแปรงขนม้าเลย ปัดเลย ซึ่งอันเนี้ยคือเหมือนกับเป็นการที่เราเนี่ยลงสกินแคร์ให้กับหนังของเรานะคือทำให้หนังเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยบำรุงเสร็จปุ๊บนะเราก็ควรจะพักเขาไว้ให้แห้งสักหน่อยนะ อย่างคู่นี้เนี่ยเอ้ยไม่ใช่อย่างคู่นี้ <laughs> อย่างกระเป๋าใบนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นว่ามันเนี่ยยังดูดูแบบเข้มขึ้นนิดนึงและถ้าดูข้างซ้ายข้างซ้ายสีอ่อนเห็นไหมแต่ข้างขวาเนี่ยสีเข้มและมีความเงาขึ้นอ่าข้างซ้ายมันเงาแต่ว่ามันดูแห้งอันนี้มันจะดูฉ่ำกว่าทีเนี้ยพอมันฉ่ำกว่าปุ๊บเนี่ย เอ่อเนื่องจากกระเป๋ามันอาจจะถูตัวเราได้นะผมเลยอยากจะเสนอแนะว่า เราควรเช็ดด้วยผ้าเพื่อดึงเม็ดสีส่วนเกินออกมาก่อนแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีเม็ดสีติดออกมา เอาผ้าเนี่ยเช็ดให้ทั่วเลย ทีเนี้ยก็จะเห็นแล้วว่ากระเป๋าเราสีมันมีการฉ่ำขึ้น มีการเติมเม็ดสีขึ้น มันดูสวยงาม ดูมีความแบบเอ่อค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อดีอ่ะ ดูผิวสุขภาพดีแล้วอ่ะ ทีเนี้ยพอเราเช็ดเสร็จปุ๊บ มันก็จะพร้อมใช้งานทันทีเลย ดังนั้นเนี่ยเพียงแค่มีแปรงขนม้าหนึ่งและครีมหนึ่งเนี่ย จบแล้ว คุณไม่จำเป็นจะต้องซื้ออะไรเยอะนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าโอเค คุณยังไม่รู้ว่าคุณเนี่ยจะซื้อเป็นสีไหน ก็ซื้อสีแบบเอ่อแบบ no pigment คือไม่มีเม็ดสีไปก่อน แล้วคุณค่อยไปหาซื้อสีตรง แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีรองเท้าหรือมีกระเป๋าแบบจำนวนหลายๆอันแล้วสีเหมือนกันนะ ผมก็แนะนำว่าซื้อแบบสีไปแล้วใช้ ใช้กับทั้งรองเท้าทั้งกระเป๋า แต่กระเป๋าเนี่ยผมแนะนำว่าให้เช็ดให้มันแบบไม่มีเม็ดสีติด เวลามันไปโดนตัวเสียดเสียดสีกับสีข้างเราอ่ะ มันจะได้ไม่สกปรกเลอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ลงเลยกระเป๋าจะซีดและดูกระเป๋าเก่า เราจะกลายเป็นบุคลิกแบบเหมือนดูใช้ของเก่าๆ ดูไม่เนี้ยบอะไรอย่างเงี้ย ยกเว้นคุณจะเป็นสายปั้นเฟสนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ากระเป๋าใบนั้นมันเป็นลุคแบบ business แล้วก็คุณออกไปทำงานหาลูกค้าเจอคนใหญ่คนโตเนี่ย แนะนำว่าดูแลเขาให้ดูฉ่ำน่าจะดีกว่านั่นเองเนาะ ก็โอเค ตอบคำถามนะครับว่าเราควรจะต้องทำอย่างไรนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นดูนะครับ ผมก็แนะนำแค่ไปซื้อนะฮะ แปรงขนม้าหนึ่ง ซื้อครีมหนึ่ง แล้วก็เอาเสื้อเก่ามาตัดเป็นผ้า แล้วก็เริ่มลงครีมบำรุงหนังและขัดได้เลย แค่นี้เองง่ายมากๆนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่มีอุปกรณ์นะ ก็แนะนำว่าไปกดซื้อได้นะครับ จาก Facebook artigiano official หรือ ไอ จี artigiano official ถ้าเกิดว่าชอบกดในเว็บไซต์ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ติจาโน บี เค เค ดอท คอม ข้างในเนี่ยก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Lion แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดูแล เช่นแบบพวกแปรงขนม้าเอ่ยอะไรเอ่ย ก็สามารถที่จะไปซื้อแล้วก็หันมาเริ่มดูแลได้เลย แต่ก็ระมัดระวังนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยซื้อแบบไม่มีเม็ดสีมา สุดท้ายผมซื้อมาทุกสี <laughs> นะฮะ เพราะว่าผมมีรองเท้าหลายสีไง แล้วผมก็คิดว่าผลลัพธ์จากการใช้สีที่ตรงเนี่ยมันดีกว่า ก็เลยต้องไปซื้อแบบสีมาใช้ทีหลังกลายเป็นสุดท้ายบานปลายนะฮะ ก็ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีกระเป๋าสีน้ำตาลหรือรองเท้าสีน้ำตาลก็ซื้อสีน้ำตาลไปเลย หรือสีดำก็ซื้อสีดำไปเลย รับรองว่าคุณจะใช้มันได้คุ้มค่า สามปี สี่ ปี ส่วนกระเป๋าก็จะใช้ได้เป็น สิบ ปีแน่นอนนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟัง เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ